วันนี้อยากชวนทุกท่านหยุดฟังสักครู่ แล้วตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงจังว่า ไหว้พระที่บ้าน แต่ได้บุญมากกว่าคนไปวัดทุกวันจริงหรือไม่ คำถามนี้ไม่ใช่เพื่อเปรียบเทียบใคร ไม่ใช่เพื่อยกตนข่มท่าน แต่เป็นคำถามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในเชิงของเจตนาและสภาพจิตอย่างลึกซึ้งยิ่ง หลายคนเข้าใจว่าการไปวัดคือบุญสูงสุด แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ดูที่สถานที่ ท่านสอนให้ดูที่จิตขณะกำลังทำ หากร่างกายไปวัด แต่ใจฟุ้งซ่าน ใจเร่งรีบ ใจเต็มไปด้วยความกังวล บุญที่เกิดขึ้นย่อมไม่เต็มกำลัง แม้จะไปทุกวันก็ตาม ตรงกันข้าม บางคนอยู่ที่บ้าน แต่จัดที่เล็กๆ อย่างสำรวม จุดธูปหรือไม่จุดก็ได้ นั่งลงด้วยใจอ่อนโยน ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จิตสงบ จิตตั้งมั่น จิตรู้ตัวอยู่กับคำสวด ขณะนั้นเอง จิตเป็นกุศลแท้ บุญที่เกิดขึ้นจึงบริสุทธิ์และลึกซึ้งกว่า พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ เรากล่าวว่าเจตนาเป็นกรรม บุญไม่ได้วัดด้วยจำนวนก้าวที่เดินเข้าวัด แต่วัดด้วยความตั้งใจที่บริสุทธิ์ในขณะนั้น หากไหว้พระที่บ้านด้วยจิตเคารพจริง ไม่หวังอวดใคร ไม่เร่งให้เสร็จ ไม่สวดแบบขอให้ผ่านไป แต่สวดด้วยใจรู้ ใจน้อม ใจยอมรับความจริงของชีวิต บุญนั้นจะค่อยๆซึมลึก ปรับทิศทางจิต ทำให้ใจอ่อนลง เห็นโทษของความโกรธ ความโลภ ความหลง นี่คือบุญที่เปลี่ยนชีวิต ไม่ใช่แค่สะสมตัวเลข ในขณะที่บางคนไปวัดทุกวัน แต่ใจยังแข็ง ยังตัดสินผู้อื่น ยังยึดว่าตนดีกว่า เช่นนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุญย่อมเกิดน้อย เพราะจิตยังไม่วาง ยังไม่รู้ ดังนั้นคำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าบ้านหรือวัด แต่อยู่ที่ว่าขณะนั้นใจเราเป็นอย่างไร ตั้งมั่นหรือไม่ รู้ตัวหรือไม่ อ่อนโยนหรือไม่ และนี่แหละครับ คือประเด็นที่คนส่วนใหญ่มองข้าม ถ้าท่านฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้ฟังต่ออีกนิด เพราะความจริงของบุญยังมีชั้นที่ลึกกว่านี้ และมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของท่านโดยตรง อย่างที่คาดไม่ถึงเลยครับ เมื่อใจเริ่มตั้งคำถามได้ถูกทางแล้ว พระพุทธเจ้าทรงพาเราไปลึกกว่านั้น ท่านสอนให้ดูผลของจิต ไม่ใช่แค่พิธีของกาย เพราะบุญที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่รู้สึกเพียงชั่วครู่ แต่คือสิ่งที่ค่อยๆ เปลี่ยนท่าทีต่อโลก ต่อคน และต่อตัวเราเอง คนที่ไหว้พระที่บ้านด้วยความเข้าใจ มักเริ่มเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ตน เริ่มรู้ทันความฟุ้ง ความร้อน ความคาดหวัง เมื่อสวดมนต์จบ ใจไม่ได้แค่สงบ แต่เกิดปัญญาเล็กๆว่า ชีวิตนี้ควรเบาลง ควรปล่อยมากขึ้น ควรเมตตาตนเองและผู้อื่น
นี่คืออานิสงส์ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในทางจิตตภาวนา คือบุญที่ทำให้ใจสูงขึ้น ไม่ใช่แค่มากขึ้น เมื่อใจสูงขึ้น การพูดเปลี่ยน การคิดเปลี่ยน การตัดสินใจเปลี่ยน ผลของบุญจึงแสดงออกในชีวิตประจำวัน โดยไม่ต้องรอให้ใครเห็นหรือใครรับรอง บางคนอาจสงสัยว่า ถ้าเช่นนั้น การไปวัดยังจำเป็นหรือไม่ คำตอบคือจำเป็นเมื่อไปด้วยใจที่ถูก แต่ไม่จำเป็นเลยถ้าไปด้วยใจที่หลงรูปแบบ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ติดสถานที่ ท่านสอนให้รู้จักวัดใจตนเองในทุกอิริยาบถ หากที่บ้านเป็นที่ฝึกสติ เป็นที่ระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย เป็นที่ที่ใจยอมรับความจริงของชีวิตอย่างอ่อนโยน บ้านหลังนั้นย่อมเป็นเสมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางธรรม โดยไม่ต้องมีสิ่งใดโออาเลย และเมื่อทำเช่นนี้สม่ำเสมอ จิตจะเริ่มสะอาดขึ้น ละเอียดขึ้น ความทุกข์บางอย่างจะค่อยๆคคลาย โดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเกิดจากอะไร นี่แหละครับ คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุญที่เกิดจากจิตที่ตั้งมั่น ย่อมมีกำลังมาก มากพอจะพาชีวิตค่อยๆเปลี่ยนทิศทาง อย่างเงียบงัน แต่มั่นคง และถ้าท่านยังฟังอยู่ เรื่องต่อไปจะทำให้เข้าใจว่า เหตุใดบุญแบบนี้จึงส่งผลลึกถึงระดับชะตาชีวิตได้จริง เมื่อบุญไม่ได้หยุดอยู่แค่ความสงบ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นผลที่ลึกยิ่งกว่า คือการเปลี่ยนรากของทุกข์ที่ซ่อนอยู่ในใจเรา หลายคนทำบุญมาก แต่ทุกข์ไม่ลด เพราะบุญนั้นยังไม่แตะต้นเหตุของปัญหา การไหว้พระที่บ้านด้วยความเข้าใจ คือการฝึกให้ใจเห็นตนเองตามจริง เห็นความอยากที่แอบแฝง เห็นความกลัวที่คอยผลักดัน เมื่อสวดหรือภาวนา ใจไม่ได้หนีความจริง แต่ค่อยๆยอมรับว่า ทุกข์เกิดได้ ดับได้ และไม่จำเป็นต้องต่อต้านมัน ตรงจุดนี้เอง บุญเริ่มทำหน้าที่เป็นปัญญา ไม่ใช่แค่สิ่งให้ผลภายนอก แต่เป็นพลังที่ทำให้ใจรู้จักวาง เมื่อวางได้แม้เพียงเล็กน้อย ชีวิตทั้งวันจะเบาลงอย่างประหลาด การกระทบเล็กน้อยไม่กลายเป็นไฟใหญ่ คำพูดของคนอื่นไม่แทงใจเหมือนเดิม พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ สุขในที่นี้ไม่ใช่ความสนุก แต่คือความไม่ถูกอารมณ์ลากไป คือความมั่นคงภายใน ซึ่งไม่มีใครเอาไปจากเราได้
บุญลักษณะนี้ไม่ต้องรอผลในวันใดวันหนึ่ง แต่ให้ผลทันทีที่จิตเริ่มถูกทาง คนที่ไหว้พระที่บ้านแล้วใจอ่อนลง พูดน้อยลง โกรธยากขึ้น นั่นคือบุญที่กำลังทำงานอยู่ตลอดเวลา และนี่คือเหตุผลสำคัญ ว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ทรงวัดบุญด้วยพิธี ไม่ทรงชี้ว่าที่ไหนสูงกว่า แต่ทรงชี้ให้ดูว่า ขณะนั้นใจเรามีสติหรือไม่ มีเมตตาหรือไม่ มีความเข้าใจในเหตุและผลหรือไม่ หากที่บ้านของท่านเป็นที่ที่ใจได้กลับมาอยู่กับตัวเอง ได้ระลึกถึงความไม่แน่นอนของชีวิต ได้ฝึกปล่อยวางวันละนิด บ้านนั้นย่อมเป็นที่เกิดบุญอย่างแท้จริง และถ้าท่านยังฟังอยู่จนถึงตรงนี้ ตอนต่อไปจะพาไปดูอีกมุมหนึ่ง มุมที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นเลยครับ อีกมุมหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำ คือบุญที่เกิดจากการรู้หน้าที่ของตนในปัจจุบัน ไม่หลงอดีต ไม่กังวลอนาคต แต่ทำจิตให้ถูกต้องตรงหน้า การไหว้พระที่บ้านจึงไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการเตรียมใจให้พร้อมเผชิญโลกอย่างมีสติ เมื่อจิตฝึกบ่อยๆว่าทุกอย่างเกิดแล้วดับ คำสรรเสริญก็ไม่เที่ยง คำนินทาก็ไม่ยั่งยืน ใจจะค่อยๆตั้งอยู่ตรงกลาง ไม่เอนเอียงตามอารมณ์ที่มากระทบ ตรงนี้เอง บุญเริ่มทำหน้าที่คุ้มครองชีวิต ไม่ใช่ด้วยอำนาจลึกลับ แต่ด้วยความเข้าใจที่ไม่หลงผิด พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีสติย่อมไม่ประมาท ผู้ไม่ประมาทย่อมไม่เดือดร้อนภายหลัง การไหว้พระที่บ้านด้วยใจรู้จึงเป็นการฝึกไม่ประมาทในทุกวัน ฝึกเห็นโทษของความเผลอและคุณของความรู้ตัว เมื่อใจรู้จักหยุดก่อนพูด หยุดก่อนตัดสิน หยุดก่อนปล่อยอารมณ์ ความผิดพลาดในชีวิตจะค่อยๆลดลง แม้ปัญหายังมีอยู่ แต่ใจไม่แตกสลายเหมือนก่อน นี่คือบุญที่ไม่ได้แสดงตัว แต่แสดงผลผ่านความมั่นคงของใจ ผ่านการดำเนินชีวิตที่ไม่พาตนเองไปสู่ทุกข์ซ้ำๆ และหากท่านสังเกตให้ดี บุญลักษณะนี้กำลังเชื่อมโยงไปสู่หลักธรรมที่ลึกกว่านั้นอีก ซึ่งจะทำให้เข้าใจว่า เหตุใดพระพุทธเจ้าจึงทรงให้ความสำคัญกับการฝึกใจมากกว่าสิ่งใดทั้งหมด
เมื่อการฝึกใจเริ่มสม่ำเสมอ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดขึ้น คือใจเริ่มไม่ดิ้นรนกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ความทุกข์จำนวนมากของมนุษย์ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ แต่เกิดจากใจที่พยายามฝืนความจริง การไหว้พระที่บ้านด้วยความเข้าใจ คือการฝึกใจให้ยอมรับเหตุและผลตามความเป็นจริง เมื่อทำดี ใจสงบ เมื่อพลาด ใจรู้ไม่ซ้ำเติมตนเอง ตรงนี้เอง บุญเริ่มทำหน้าที่เป็นครู สอนโดยไม่ใช้ถ้อยคำ แต่สอนผ่านความรู้สึกที่เบาขึ้นในชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม การคุ้มครองในที่นี้ไม่ใช่การกันไม่ให้ปัญหาเกิด แต่คือการทำให้ใจไม่หลงทางเมื่อปัญหามา คนที่ฝึกใจเช่นนี้ แม้เผชิญความไม่แน่นอน ก็ไม่หวั่นไหวจนเสียศูนย์ และนี่คือจุดที่หลายคนไม่เคยเชื่อมโยงมาก่อน บุญจากการไหว้พระที่บ้านไม่ได้หยุดแค่ช่วงเวลาสวด แต่ซึมเข้าไปในวิธีคิด วิธีมองชีวิต ทำให้การเลือกในแต่ละวันค่อยๆถูกต้องขึ้นโดยไม่รู้ตัว เมื่อใจไม่เร่ง ไม่ผลัก ไม่หนี ความทุกข์ที่เคยหนักจะกลายเป็นบทเรียนไม่ใช่บาดแผล นี่คือผลของบุญที่เกิดจากการฝึกใจตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งยังมีอีกชั้นหนึ่งที่ลึกและสงบยิ่งกว่า ในชั้นที่ลึกยิ่งขึ้นไปอีก พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ใจที่ฝึกดีแล้วจะเริ่มไม่เรียกร้องจากโลกภายนอก ความคาดหวังลดลง ความอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจลดลง จิตจึงค่อยๆเป็นอิสระ โดยไม่ต้องเปลี่ยนสภาพชีวิตภายนอกเลย การไหว้พระที่บ้านอย่างมีสติ ไม่ใช่การขอให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่สมบูรณ์อย่างไม่ทุกข์ เมื่อใจยอมรับได้เช่นนี้ แรงกดดันที่เคยแบกไว้เงียบๆจะค่อยๆคคลาย ใจไม่ต้องพิสูจน์ตนเองกับใคร ไม่ต้องเปรียบเทียบเส้นทางชีวิตกับผู้อื่น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้รู้จักพอย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง ความมั่งคั่งในที่นี้ไม่ใช่ทรัพย์ภายนอก แต่คือใจที่ไม่ขาด ไม่โหยหา ไม่ว่างเปล่า บุญที่เกิดจากการฝึกใจเช่นนี้ จึงเป็นบุญที่เลี้ยงชีวิตจากภายใน เมื่อใจไม่หิว คำพูดจะอ่อนลง การกระทำจะไม่เบียดเบียน ความสัมพันธ์รอบตัวจะค่อยๆ เปลี่ยนบรรยากาศ ไม่ใช่เพราะเราเก่งขึ้น แต่เพราะใจไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเหมือนเดิม
นี่คือจุดที่พระพุทธเจ้าทรงวางรากฐานของความสงบอย่างแท้จริง ไม่ขึ้นกับสถานที่ ไม่ขึ้นกับเวลา แต่ขึ้นกับการรู้จักใจตนเองตามความเป็นจริง และหากท่านฟังมาถึงตรงนี้ สิ่งต่อไปจะทำให้เห็นชัดว่า เหตุใดบุญจากการฝึกใจเช่นนี้ จึงมีพลังพาไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริงครับ เมื่อใจเริ่มไม่เรียกร้องจากโลกภายนอก พระพุทธเจ้าทรงพาเราเห็นความจริงอีกประการหนึ่ง คือใจเริ่มไม่สร้างศัตรูให้ตนเอง
ศัตรูที่ว่านี้ไม่ใช่คนอื่น แต่คือความคิดซ้ำๆที่คอยกล่าวโทษตน ความเสียใจที่ลากยาวเกินเหตุ และความยึดติดในภาพเดิมของชีวิต การไหว้พระที่บ้านอย่างมีสติ คือการฝึกใจให้วางอดีตลงทีละน้อย ไม่แบกความผิดพลาดเก่าไว้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เรียนรู้จากมันอย่างสงบ ตรงนี้เอง บุญเริ่มทำหน้าที่เยียวยา ไม่ใช่ด้วยการลืม แต่ด้วยการเข้าใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้เห็นธรรมย่อมเห็นเหตุ ผู้เห็นเหตุย่อมไม่จมอยู่กับผล เมื่อใจเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุปัจจัย ใจจะเลิกโทษฟ้า โทษคน โทษตนเอง แล้วหันมาดูว่า วันนี้ควรทำเหตุอย่างไรให้ถูกต้อง บุญในระดับนี้ไม่แสดงออกเป็นความตื่นเต้น แต่เป็นความนิ่งที่มั่นคง แม้เรื่องเดิมจะเกิดขึ้นอีก ใจกลับไม่หวั่นไหวเหมือนก่อน ไม่ใช่เพราะชา แต่เพราะเข้าใจ และนี่คือสิ่งที่ลึกมาก คนที่ฝึกใจเช่นนี้ จะเริ่มเห็นความทุกข์ของผู้อื่นชัดขึ้น ไม่ใช่เพื่อเข้าไปแบก แต่เพื่อวางใจอย่างเมตตา เมตตาที่ไม่หลง ไม่เอาอารมณ์ตนไปปะปน แต่เห็นตามจริงว่าทุกคนต่างอยู่ใต้กฎเดียวกัน เมื่อเมตตาเกิดจากปัญญา ใจจะไม่อ่อนแอ แต่กลับเข้มแข็งอย่างสงบ นี่คือผลของบุญที่เกิดจากการฝึกใจตามทางพระพุทธเจ้า ซึ่งยังมีมิติสุดท้ายที่ละเอียดมาก และเป็นหัวใจของคำว่าบุญที่แท้จริง ในมิติที่ละเอียดที่สุดนั้น พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ใจที่ผ่านการฝึกอย่างถูกทาง จะเริ่มไม่หลงเชื่อความคิดของตนเองทั้งหมด นี่คือจุดที่ลึกมาก และคนส่วนใหญ่ไม่เคยสังเกต การไหว้พระที่บ้านด้วยความรู้ตัว ไม่ได้ทำให้ความคิดหายไป แต่ทำให้เราเห็นว่าความคิดก็เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกเรื่อง ไม่จำเป็นต้องเดินตามทุกอารมณ์ ตรงนี้เอง ใจเริ่มเป็นอิสระอย่างแท้จริง
พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตน เมื่อใจเริ่มเห็นความคิดเป็นเพียงปรากฏการณ์ ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา ความหนักในชีวิตจะค่อยๆคคลาย โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงภายนอกเลย บุญในระดับนี้ไม่ใช่บุญที่หวังผล แต่เป็นบุญที่ทำให้ใจไม่ต้องวิ่งหาผลอีกต่อไป เมื่อใจไม่ไล่ตามความสุข ก็ไม่หนีความทุกข์ แต่ตั้งอยู่กับความจริงอย่างสงบ การไหว้พระที่บ้านจึงไม่ใช่เรื่องเล็ก หากทำด้วยความเข้าใจตามคำสอนของพระพุทธเจ้า มันคือการฝึกใจให้เห็นตามจริง ให้รู้จักวางสิ่งที่ควรวาง และรักษาสิ่งที่ควรรักษา คือสติ ความรู้ตัว และปัญญา เมื่อใจเดินมาถึงจุดนี้ บุญไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องถามว่ามากหรือน้อย แต่เป็นสิ่งที่ทำให้คำถามทั้งหลายเงียบลงเอง ความอยากเปรียบเทียบจะหมดไป ความสงสัยจะค่อยๆคคลาย เหลือเพียงความเข้าใจที่นิ่งและมั่นคง และถ้าท่านยังฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้รู้ไว้ว่า สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดของธรรมะ แต่เป็นเพียงประตูบานหนึ่งที่เปิดให้ใจได้เห็นเส้นทางของความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ซึ่งจะค่อยๆชัดขึ้น ก่อนจะวางใจจากเรื่องนี้ไป ยังมีแง่มุมหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ ซึ่งหลายคนไม่เคยนำมาพิจารณา นั่นคือความต่อเนื่องของใจสำคัญกว่าความยิ่งใหญ่ของการกระทำ การไหว้พระที่บ้าน หากทำด้วยใจที่รู้ตัววันละเล็กวันละน้อย ใจจะคุ้นกับความสงบ คุ้นกับการหยุดดูอารมณ์ คุ้นกับการไม่ปล่อยให้ความคิดพาไหลไปไกล ความคุ้นนี้เองคือรากฐานของสติที่มั่นคง ไม่ใช่สติที่เกิดเฉพาะตอนพิเศษ แต่เป็นสติที่อยู่กับชีวิตจริง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ธรรมะที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์ ต้องเป็นธรรมะที่ใช้ได้ในทุกขณะ ไม่ใช่เฉพาะเวลาที่ใจพร้อม เมื่อใจเคยชินกับการระลึกถึงความดีที่บ้าน เวลามีเรื่องมากระทบ ใจจะไม่หลงเร็วเหมือนเดิม ไม่หลุดไกลเหมือนก่อน บุญในลักษณะนี้ไม่ใช่บุญที่ทำให้ชีวิตไม่มีปัญหา แต่เป็นบุญที่ทำให้ใจไม่หลงทางท่ามกลางปัญหา และนี่คือจุดต่างสำคัญ ระหว่างการทำบุญเพื่อความสบายใจชั่วคราว กับการทำบุญเพื่อพัฒนาจิตตามคำสอนของพระพุทธเจ้า
เมื่อใจเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้ ความเชื่อจะไม่ต้องพึ่งคำบอกเล่า แต่จะพึ่งประสบการณ์ตรงของตนเอง พระพุทธเจ้าทรงเน้นเสมอว่า เชื่อเพียงเพราะได้ยินต่อๆกันมา แต่ให้ดูผลที่เกิดกับใจของตน ถ้าการไหว้พระที่บ้านทำให้ใจท่านอ่อนโยนขึ้น มีเมตตามากขึ้น มีสติก่อนพูดก่อนคิดมากขึ้น นั่นคือธรรมะที่กำลังทำงานจริง ไม่จำเป็นต้องเปรียบกับใคร ไม่จำเป็นต้องวัดกับใคร คำตอบของคำถามทั้งหมดนี้ไม่ได้อยู่ที่เสียงใดเสียงหนึ่ง แต่อยู่ที่ความเปลี่ยนแปลงภายในใจของท่านเอง ถ้าธรรมะทำให้ใจเบาขึ้น สงบขึ้น และรู้จักปล่อยวางมากขึ้น นั่นคือทางที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ ไม่ว่าจะเริ่มต้นจากที่บ้านหรือที่ใดก็ตาม เมื่อลึกลงไปอีก พระพุทธเจ้าทรงเน้นว่า ใจที่ฝึกฝนด้วยความเข้าใจ จะเริ่มไม่เกาะติดกับความรู้สึกชั่วคราว ความสุขและความทุกข์ที่เกิดขึ้น แม้รุนแรงแค่ไหน ก็ไม่สามารถพาใจให้พลัดหลงไปไกล เพราะใจเริ่มตั้งมั่นในความเป็นจริงของชีวิต การไหว้พระที่บ้านด้วยความตั้งใจ จึงเป็นการฝึกให้ใจค่อยๆ มองเห็นเหตุและผลของอารมณ์ เห็นความอยาก ความโกรธ ความกลัว และเรียนรู้ที่จะไม่ตอบสนองด้วยความฟุ้งซ่าน นี่คือการสร้างภูมิคุ้มกันของจิต ไม่ใช่ภูมิคุ้มกันจากสิ่งภายนอก แต่ภูมิคุ้มกันที่เกิดจากความเข้าใจอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีสติระลึกตัวอยู่เสมอ แม้ความไม่เที่ยงจะเข้ามากระทบ ก็ยังยืนอยู่ได้ด้วยความสงบ และบุญจากการไหว้พระที่บ้านด้วยจิตตั้งมั่น คือการสร้างสติและปัญญาอย่างต่อเนื่องทำให้ใจค่อยๆ เปลี่ยนแปลง จากใจที่วิตกกังวล หงุดหงิด ไม่สงบ ไปสู่ใจที่อ่อนโยน มั่นคง และรู้ทันความจริง ในแต่ละวัน แม้เพียงนั่งสวดมนต์เพียงไม่กี่นาที แต่ถ้าใจอยู่กับการสวดอย่างแท้จริง ผลของบุญจะไม่เพียงอยู่ที่ชั่วขณะ แต่ซึมลึกเข้าไปในวิธีคิด วิธีมองโลก และวิธีจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น นี่คือบุญที่แท้จริง บุญที่สร้างความเปลี่ยนแปลงจากภายใน และเมื่อใจเริ่มสงบ ความเห็นแก่ตัวจะค่อยๆ ลดลง ความเข้าใจผู้อื่นจะค่อยๆ เติบโต ความโกรธและความไม่พอใจจะค่อยๆ คคลาย ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความเมตตาและความกรุณาอย่างแท้จริง การไหว้พระที่บ้านด้วยจิตที่รู้ตัว เป็นเส้นทางที่พาใจไปสู่ความพ้นทุกข์ ไม่ขึ้นกับสถานที่ เวลา หรือรูปแบบของพิธี แต่ขึ้นกับความเข้าใจและความสงบที่เกิดขึ้นในใจของเราเอง เมื่อเดินมาถึงตรงนี้ จะเห็นได้ชัดว่าคำถามที่ว่า ไหว้พระที่บ้านได้บุญมากกว่าคนไปวัดทุกวันหรือไม่ แท้จริงแล้วไม่ใช่คำถามเพื่อหาคำตอบแบบชี้ขาด แต่เป็นคำถามที่พาเราเข้ามาดูใจของตนเองอย่างจริงจัง พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้อย่างตรงไปตรงมาว่า บุญไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่ พิธี หรือจำนวนครั้ง แต่ขึ้นอยู่กับความรู้ตัว ความตั้งมั่น และปัญญาที่เกิดในขณะนั้น หากไหว้พระที่บ้านด้วยใจเคารพ มีสติ และเห็นตามความจริง บุญที่เกิดขึ้นย่อมมีกำลัง กำลังพอจะเปลี่ยนวิธีคิด วิธีมองชีวิต และการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน การไปวัดก็ยังเป็นสิ่งดี หากไปด้วยใจที่อ่อนโยนและรู้ตัว เช่นเดียวกับการอยู่ที่บ้าน หากทำด้วยใจที่ฟุ้งซ่านและเร่งรีบ บุญย่อมเกิดน้อย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อให้ตัดสินใคร แต่เพื่อให้เราหันกลับมาพิจารณาใจตนเองทุกครั้งที่ทำความดี บุญที่แท้จริงคือบุญที่ทำให้ใจเบาลง โกรธยากขึ้น เห็นผู้อื่นโดยความเข้าใจมากขึ้น และไม่หลงเชื่ออารมณ์ของตนเองจนพาชีวิตไปผิดทาง นี่คือบุญตามหลักธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นบุญที่ค่อยๆทำงานเงียบๆ แต่มั่นคง และติดตามเราไปในทุกช่วงของชีวิต ก่อนจากกันในวันนี้ ขออำนวยพรให้ทุกท่าน ไม่ว่าจะไหว้พระที่บ้านหรือไปวัด ขอให้ได้ทำด้วยใจที่มีสติ มีความเคารพในความดี และมีปัญญาเห็นเหตุเห็นผลของชีวิต ขอให้จิตของท่านค่อยๆสงบ เบา และตั้งมั่น ขอให้ความทุกข์ที่หนักค่อยๆคคลาย ความเข้าใจที่ถูกต้องค่อยๆเจริญ และขอให้ธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตของท่าน ให้ดำเนินไปอย่างไม่ประมาท จนพบความสุขที่สงบและแท้จริงในใจของตนเองครับ